กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวด เฟซบุ๊กหนุ่มน้อยคำภีร์ศูนย์สี่หนึ่ง ครั้งที่ร้อยเอ็ด วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า อี พี หนึ่ง วันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งร้อยเอ็ด เป็นวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้านายบุญนำมนตรีวงศ์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนองค์หลวงปู่ศิลาองค์หลวงปู่บุญเดชตลอดทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัยคุณครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้ามีสมาธิควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมณีราชสะสุนันตุสกโมกทังสกเคกาเมจรูเปคิริสิขระเตจินตาริเควิมานีทิเประเทจคาเมตารุวนาคานีเขวตุมิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยขะคันธพนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสัทธโวมิสนันตุธัมมัสสวนกโรอยัมมทันตาธัมมัสสวนกโรอยัมมทันตาธัมมัสสวนกโรอยัมมทันตาบทที่สองบทสวดนมัสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สามบทสวดสัจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสทิเมโหตุสุปทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสทิเมโหตุสุปทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสทิเมโหตุสุปทาบทที่สี่บทสวดมหากรุณิโกนาโถติอธิกาคาถา มหากรุณิโกนาโถหัตถายะสัพพปานินังปรินตวาปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมโหตุสัพพุตตวามหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปรินตวาปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมโหตุสัพพุตตวามหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปรินตวาปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมโหตุสัพพุตตวาบทที่ห้าบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิระวสุสมิงมหาวเนมตาภิกขุสังเคนะสติงปัจจมติหิภิกขุสติหิสเพวะอารันติหิทัสสหิจโลธาตุหิเทวตาเยโพเยเนสนิปตาหนติภควันตันทัสนยภิกขุสังฆจะอัตโขจตุนังสุทวาสกายนังเทวนังเอตัสโหติยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิระวสุสมิงมหาวเนมตาภิกขุสังเคนะสติงปัจจมติหิภิกขุสติหิสเพวะอารันติหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยโพเยเนสนิปตาหนติภควันตันทัสนยภิกขุสังฆจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปัจเจคตาภสยมติ อัตโคตาเทวตาเสยตาปินามะภลวาปุริโสสมิจิตังวาพังภาษาระยะภาษาริตังวาพังสมิจยะเอวะเมวะสุทาวาสิสุเทเวสุไตรตาภควโตปุระโตปุตรังสุอัตโคตาเทวตาภควตังอภิวาเทวะเอกามตังทัสสุเอกามตังหิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังธรรมสิมหาสมโยภวนัสมิงเทวกยาสมาคตาคตมะอิมังธรรมสมยังทิตาเยวะอปาราชิสังกติอัตโคปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังธรรมสิตรักภิกขโวสมาทังสุจิตังอัตโนจุกุมกังสุสารทิวนิตันิขหิตวาอินทิยานิรักขันตุปฏิตติอัตโคปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังภาสิจิตวาคีรังจิตวาปริคังอินทคีรังโหจมมีชาเตจรันติสุทธาวิมลา จักขุมัตตาสูสุนาคติตะโขปาราเทวตาภควโตสันติกิอิมังสัมปสิเยกิติพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติปายายะภูมิปหายะมนุสังเทหังเทวกยังปริปรินสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสิ เยภูยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหนติตถาคตังทัสสนยะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตระมัทนังโตสมาสพุเตสุเตสัพปิภควตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสนิปติตาเหสุงเสยทัพปิมหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภุสันติอนาตมัทธรังอรหันโตสมาสัมพุทธาเตสัพปิภควตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสนิปติตาภุสันติเสยทัพปิมหังเอตละหิอจิกิสมิภิกขเวเทวกายนามานิ กิติสามิภิกขเวเทวกายนามานิเตสิสามิภิกขเวเทวกายนามานิตังสุนัทสาธุกัมมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควาปัจจสุสุภควาเอตสโวจะ สีโลนะสีโลกามนุสกสามิยถาภูมาทัสสติตาเยสิตาคิริขพลังปหิตาสมหิตาปุถุสิหวลนินาโลมหังพิสาพโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปสันนมะลาวินาพินโยปัจจเตยตวาวนีกปิรทเวตโตมันตยิสธาสาวเกสานาเนเตเทวกยาภิงตาเตวิชันทัพพิกโบเตจะตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตระหุยนังอมนุสานามัทสนังอปเกสตมัตถุงสหัสสังอัฏฐสสริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทสุงอปเกนตมันตคุงทิชาสภาภุขังเตจัสพังปิญญะววิคิตวานัสกุมาตโตมันตยิสธาสาวเกสานาเนเตเทวกยาภิงตาเตวิชันทัพพิกโบ เยโบหังกิติสามิคราหิอนุปโสสตตสาสาวยขาภูมากเปโลทวายที่มันโตชิมันโทวนามันโตยะสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังเสมติวนังยะสหัสสาเหมวตายขานานาติวันโนที่มันโตชิมันโทวนาวันโตยะสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังเสมติวนัง สาตาคิลาติสัสสายขานานาติวันโนที่มันโตชิมันโทวนาวันโตยะสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังเสมตินังอิเจเตโสรสัสสัสสายขานานาติวันโนที่มันโตชิมันโทวนาวันโตยะสัสสิโนมัทมนา อภิกมุงภิกขุนังเสมตินัง เวสามิตาปัจจตายขานันติวโนทิมันโตสิมันโทวนามันโตสิโนมัทมนาภิกมุมภิกนังสิมตินังกุมพิโรราชาไคโกเวปุรสันนิเวสนังพินโยนังสตะสัสสังยคานังเปรูปสติกุมพิโรราชาโกโสปะคะสิมตินังปุริมัจจติสังราชาทัตตะโขปสติคันธนังทิปติมหาราชายสัสสิโสปุติปิตสาภาโวอินทนามามาพลายทิมันโตชิมโทวนาวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสิมติวนัง ทักขิณจัตสังราชาทัตตะโขปสตินาคนังทิปติ ทักขิณจักสังราชาวิรูปโหสปสาติกุมพนังทิปติมหาราชายสัสสิโสปุติปิตสาภโวอินทนามามาพลายทิมันโตชิมโทวนาวันโต ยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสิมติวนังปัจฉิมจักสังราชาวิรูปโขปสาตินาคนังทิปติมหาราชายสัสสิโสปุติปิตสาภโวอินทนามามาพลายทิมันโตทิมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสิมติวนังอุตรจักสังราชาโกเวโรตปสาติยคนังทิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตสาภาโวอินทนามามาพลายทิมันโตชิมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสิมตินัง ปุริมัตทิสังทัตตะโคทักขินีนะวิรูโกปชิมนะวิรูปโคโกวิโรอุตรสังจัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโลทิสาทันทัลละมาอนาอันทสุวเนกปิรทเวเตสังมัญญาวิโนสถาอาคูจินิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูสหจันทโนกมัสโถจากกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัจโยจะเทวสุโตจมาจลีจจัสสิโนจคันธโพนะโรราชาชโนสโพ อาคูปเตสโคเจวะติมพดูสุเทวติสาเอเตจันเยจราชโนคันธปาสาลายพิโมทมานาภิกมุมภิกนังเสมิติมนังทาคูนาสภานาคาเวสลาสหตชกากัมปรัตสลาอาคูปายคาสยพิยามุนาทตระถาจะอาคูนาคายสโนเอละวันโนมหานาโคโสภคสติปิตินังเยนาคราเชสสาหรันติทิพาทิจาปขีวิสุขุเวหายสาเตวนะจปาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมะกสิปโตสันนาหิวจหิอุปยันทานาคาสุปันนาสรนมังสุพุทธังชิตาวชระหัตเทนะสามุทังอสุราสตาปาตโรวสุสเตเตทิมันโตยสโนกาลกัญชามหาพิสุนะอสุราคณเวสาเวปจิตติสจิตปหาราโทมุนิจิสะสตตผลิปตนังสเพวโรจนมกาสนเนตวะพลิงสนังราหุปตะกมุงสมโนสนิปันติภิกขุนังสมุติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเทโยวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะสาธาเมตตากรุณาติกาอาคูเทวายาสสิโนทัสเสเตทัสสากยาสเพนะตะวันโนทิมันโตทิมันโทวนวโตยาสสิโนธรรมนาภิกมุงพุทธังสิมินาเวทุจะเทวาสาลีจะอัสมาเม จะทุเวยมาจันทสาพุทธสุเทวา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปริกตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปริกตานักขตานิปริกตวาอาคูมัทวาลกาพระสูนังวสโวเสโทโสภคปรินโททัสเสเตทัสสากยาสเพนะตะวันโนอิทิมันโตชิมันโทนะวันโตยะสัสสิโนมัทมนาภิกมุงพุทธังสิมตินังอทาคูสหภูเทวาชลมขีสิคราลิวัตอลิตกาจโรชาจะอุมาปสิโนวรุณาสัทธมาจะอจุตาเจเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวสเนสิโนทัสเสเตทัสสากยาสเพนะตะวันโนอิทิมันโตชิมันโทนะวันโตยะสัสสิโนมัทมนาภิกมุงพุทธังสิมตินัง สมานามาสมานามนุสสามนุสุติมาขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาถาคูหโยเทวาเยจลุโทสโนปารคามาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากยาสเพนะตะวันโนทิมันโตทิมันโทวนาวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุมภิกนังเสมตินังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคณสาถาอุทาโอทาตกหาปมุขาอาคูเทวปจคนาสถามัตตาหารคชามิสกาจายสัสสิโนอาทนยังอาคาปุชโนโยทิสาพิสติทัสเสเตทัสสากยาสเพนะตะวันโนอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุมพุทธังสิมตินังเกมยาตุสตายามากันตกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลมัสสถาโชตินมาจสวานิมานรัตโนอคูถาคูปริมิตาทัสเสเตทัสสากยาสเพนะตะวันโนอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุมภิกนังสมติมนังสเทเตเทวนิกายาสเพนะตะวันโนนามันวเยนะอาคจุงเยจันเย สาธิสาสหปวุฒชาติมัคคิลังโอหตินมนัสวันทักขิโมตรานาคังจันทวะอสิตาสตังสุปมาพระโตจัปุตตายเทมโตสนัสนังกุมโลสโสจัโสภคสิมินังสหัสพรหมโรกนังมหาพรหมาพิธีติอุปปโนสิมันโทพิสมากายโยยะสโสทัสสิตาสราคูปเจกวัสวัตโนเตจัจจะมัสโตอาคาหาริโตปรโตเตจัสเพปิกเตสเตเทวสพัมมเกมาราเสนาภิกมิปนัสกันหัสสะมัทยังเอถะคทะวัฏฐาราคินะพุทธโสสมันตาเปรวาเรถะมาโวมุจิติโกจนังอิติตถะมัสโนกันนาเสนังเปสิปานินาตระมหัจจาสรังตวะเทวังยถาโพสโกมิโคทนายันโตสโก ตถาโสปุยทาวติสังกโทอสยังเสตจะสัพพังพิญญาววิกิตวานัจคุมาตโตมันติสตาสาวเกสรเนเตติมาราชนาภิงตาเตวิชันติภกโว เตจะตาปมากรุงสตวาพุทธศาสนาวิตระหิปกมุงเนสังโลมปิยุงสเพวิชิตสังฆมาพยาติตายะสสิโนโมตติสาพุทธิสาวกาเตชเนสตาติ